เกียร์ก็น่า4ตัว โอเครู้เรื่องไข่ทองของเรา ฟักออกมาเป็นคูณ 5 ไปเบานะครับผมท่านผู้ชมนะ897 บาทเย็ดเคแตกรัวๆ ลุยไป ขยายช่องไปอีกนะ ยังไงไหลต่อ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ PG นะครับผมก็เป็นเกมแจ็คนักล่าอสูรนั่นเอง นะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมก็ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงวันนี้กำไรมาหรือเปล่านะ แต่วันนี้ไปเล่นกันนะคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผม ลุยนะครับผมเริ่มที่ bet 10 บาทเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวมาดูรูปแบบเกมจะเป็นไงนะ มา ถ้าได้ตัวนี้นะฮะตัวช่องจะขยายขึ้นไปนะครับผมมาดู495นะครับผม สวยไหลไป ไอตัวไข่สีทองก็จะเป็นตัวคูณประมาณนี้นะฮะ ลุยโอ้โหมาอย่างเยอะท่านผู้ชม ลุย scatter 3ตัว super mega win นะฮะ 1,174 บาทนะครับผมมาดู อุ้ยเกมนี้ scatter กี่ตัววะเนี่ย3หรือ4ตัววะเนี่ยคุณดู น่า4ตัวนะถ้า3ตัวไม่เข้า free game ก็น่า4ตัว โอเครู้เรื่องไข่ทองของเรา ฟักออกมาเป็นคูณ 5 ไปเบานะครับผมท่านผู้ชมนะ897 บาทเย็ดเคแตกรัวๆ ลุยไป ขยายช่องไปอีกนะฮะ ยังไงไหลต่อ โอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับอย่างนี้ สุดยอดนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผม660โอ้โห มาดิ810 บาทก็ดูมีคูณอีกหนึ่ง ไหลต่อได้ไหมสวยอย่างนั้นแหละ โอเค big win กันไปเนี่ยผม 1,629 บาทโคตรรัวท่านผู้ชม สวย หวานเจี๊ยบสิอย่างนี้คนดูรอบเนี้ย 959 บาทนะ super mega win เนี่ยครับผมมาดูนะฮะ 6,000 แล้ว มาดิ สวยๆ งามๆ โคตรโหดโคตรปัง โคตรอันตรายเนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะฮะ 1,942 บาท ลุย scatter มา3ตัวแล้วยังไง ตัวที่4ว่าไงครับผมมาดู วัดโหมดนะฮะ เฮ้ย มาดิ free game แต่ว่ายังไหลอยู่ โอเค ยังมาอีกครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันต่อเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะฮะ12 ฟรี แตกหมื่นหรือเปล่านะวันนี้ 8,200 แล้ว ลุย โคตรคูณ โอเคสวย คูณ6ไปแล้วด้วยนะฮะ คูณ10รอลุ้นเลย รอโคตรคูณ จัดไปหนักๆนะฮะพี่ชายนะเจลนะครับผมคนดู336 บาท โบบากันไปนะครับผม จบ free game ก็น่าจะพอเลยนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็คุ้มแล้ว คุ้มสุดๆอะ รู้เรื่องแล้วผมท่านผู้ชมนะฮะก็ ยังเหลืออีกหนึ่งฟรี ไม่ถึง 10,000 ว่ะ โอเคครับผมก็ พอเลยแล้วกันนะคนดูวันนี้นะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกัน นะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ